โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาทำคอนเทนต์นะฮะ ถ้าเกิดว่า Adolf Hitler ของเราเนี่ย ไปอยู่ที่อาร์เจนตินา มันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่อาร์เจนตินาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยัง โฟกัสมันยังโหลอยู่นะครับนะแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยที่จะทำให้อดอล์ฟฮิตเลอร์มาอยู่อาร์เจนตินาได้เนี่ยคือมันต้องเยอรมันต้องเกิดสงครามกลางเมืองนะฮะซึ่ง เราก็ไม่ได้กดตามประวัติศาสตร์มาแล้วเราก็ต้องมารอให้อดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ย ทำสงครามกลางเมืองกับฝ่ายมหาอำนาจกลางอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ทีนี้เราก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับผม โอเชะ เยอรมนีก็เกิดสงครามกลางเมืองตามคาดนะครับนะ ก็แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อแต่ก็ดูแล้วก็ฝ่ายนี้ชนะอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่พลิกล็อกอะไรไม่เกิดเวรตะไลอะไรขึ้นมาก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับนะแต่ตอนนี้เราก็ต้องรอครับนะเราจะมี อันนี้ด้วยนะก็คือเราต้องเพิ่มค่าความเป็นฟาสซิสต์ให้กับอาร์เจนตินาด้วยนะถึงจะนี่ตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังไล่กด ให้มันลงมาสายด้านล่างนี้นะครับนะเพื่อให้มันไปเป็นฟาสซิสต์ได้ไวขึ้นเพื่อต้อนรับคนคนนั้นนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันว่าสงครามกลางเมืองจะเป็นยังไง ระหว่างรออ่าระหว่างรอสงครามกลางเมืองเยอรมันจบผมแวะมาดูญี่ปุ่นนิดนึง ก็ ต้องสายสายจักรพรรดิจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ละนะฮะล่าสุดเนี่ยตอนนี้คอมมิวนิสต์เพิ่มขึ้นกระฉูดรูรูโลกเลย นะผมก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งรอสงครามกลางเมืองจบก่อนนะฮะระหว่างนี้ ก็รอกันต่อไปครับผม ก็ระหว่างที่รอนะฮะก็จะมีอีเวนต์ขึ้นมานะครับก็คืออีเวนต์มติคว่ำบาตรแห่งชาตินะครับก็คือที่อิตาลีไปบุกเอธิโอเปียนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยมติส่วนใหญ่ให้ คว่ำบาตรนะครับก็ถ้าเราเลือกคว่ำบาตรไปเนี่ยก็จะ ได้เสถียรภาพ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เรานี่เราเป็นฟาสซิสต์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคว่ำก็ได้นะครับ ขอบคุณกูด้วยล่ะ ล่าสุดตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็ได้ทำการปฏิวัติประเทศเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็สายจักรพรรดิคงไม่ถูกใจหรอกแต่ที่ผม งงตรงนี้มากเลยคือ เออมึงจะแพ้อยู่แล้วอ่ะมึงดูดิประเทศแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ย เนี่ย โอ้โหจะสู้ไปทำไมวะเนี่ยตายห่าแล้ว ก็หลังจากสงครามกลางเมืองเยอรมันจบนะครับจะมีอีเวนต์ขึ้นมาที่ชื่อว่า อ่าฮิตเลอร์ คนหน้าคล้ายแล้วกันนะครับฮิตเลอร์เข้ายึดอำนาจในอาร์เจนตินานะฮะโดยเขาเขียนไว้ประมาณว่า ทันทีหลังจากการฆ่าตัวตายของฮิตเลอร์ในกรุงเบอร์ลินนะครับบุคคลลึกลับคนใหม่นะครับได้เข้ามามีอำนาจในอาร์เจนตินานะครับยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเกี่ยวกับบุคคลคนนี้มาก่อนนะครับแต่เขาชื่อว่าฮิตเลอร์ What the fuck อู้ ธงเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยน โฟกัสเปลี่ยนหมดเลย โฟกัสแยกออกมาก็เป็นของเขานะเนี่ย อันนี้ก็คือโอ้เหมือนเยอรมันเป๊ะเลยแผนสี่ปีนะครับ โอ้ตายละ สุดยอดไปเลย ก็หลังจากที่ Adolf Hitler ขึ้นมานะครับจะมี choice นะครับฮิตเลอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับมันเป็นเหตุการณ์นะครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ยเขาเขียนประมาณว่า เชิญฮิตเลอร์มาอาร์เจนตินานะครับอันที่สองก็คือ เชิญผู้อพยพชาวเยอรมันนะครับก็คือฝั่งนาซีแหละนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ย การผนวกอุรุกวัยนะฮะ ส่วนอันที่สี่เนี่ยเขาจะเขียนประมาณว่าก่อตั้งอาณาจักรไลท์แห่งอาร์เจนตินาอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็อันที่อันสุดท้ายเนี่ยเขาจะเขียนประมาณว่าก่อตั้งอาณาจักรไลท์แห่งอเมริกาใต้นะฮะ ก็ อุรุกวัยน่าสนใจ เดี๋ยวจัดแม่งก่อนเลยนะกันอันนี้ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยกดอ่าอีเวนต์จากการอุรุกวัยไปเมื่อกี้นี้นะครับอุรุกวัยก็ หายไปแล้วผมว่าน่าจะเป็น skill พูดของ บุคคลหน้าคล้ายนะครับนะบุคคลหน้าคล้ายของคนนี้นะครับที่ทำให้อุรุกวัยหายไปนะครับโดยไม่ต้องมีการนองเลือดกันเลยนะครับสุดยอดไปเลยคนคนนี้ คือมันเบียวจัดนะครับมัน มันสุดๆนะครับอย่างเช่นอันนี้อันล่าสุดเนี่ย รับสมัครอ่ารับสมัครหน่วย เอส เอส นะครับรับสมัครเจ้าหน้าที่ เอส เอส แล้วนะฮะมาตั้ง เอส เอส ในอาร์เจนตินาแล้วนะฮะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นบุคคลหน้าคล้ายเหมือนเดิมนะฮะน่าจะเป็นบุคคลหน้าคล้ายก็เดี๋ยวกดไปก่อนแล้วกัน คือมันไม่งงตรงไหนหรอกมันงงตรงที่ว่า คอมมิวนิสต์ชนะแต่คอมมิวนิสต์ในการปกครองมีแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พรรคการเมือง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกครองพรรคการเมือง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค โอ้ผมเพิ่งสังเกตไปว่าอาร์เจนตินานี่เขาก็มีเรือรบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีเรือประจันบานทั้งสองลำปะ เออมีเรือประจันบานมีเรือเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสิบเก้าลำเลยเนี่ย เทียบกับบราซิลนี่เท่าไหร่เนี่ยบราซิลสิบเอ็ดอู้เยอะนะเนี่ย อู้แต่อันนี้เยอะกว่าครับชิลีเยอะกว่า คือ buff มึงโกงมากเลยอะได้โรงงานพลเรือนมาสองสี่หกอันนี้อีกสองสี่หกได้โรงงานมา สิบสอง What the fuck โรงงานทหารนี่หกโรง โอ้โหอวยไม่รู้จะอวยยังไงนะครับโฟกัสสุดยอดไปเลยเนี่ย สิบสองจากของเดิมมีก็เป็นเจ็ดโอ้โหบวกไปยับเลยทีนี้ไม่ต้องสร้างเลยครับอาร์เจนตินาที่นำโดยคนหน้าคล้ายฮิตเลอร์ หลังจากที่เรากดโฟกัสอ่า อ่าสร้างกลุ่มหน่วย เอส เอส ขึ้นมานะครับมันก็จะได้นายพล เอส เอส มานะครับไม่ว่าจะเป็นสไตเดอร์หรือจะเป็นเฮาเซอร์นะฮะ ก็ได้มาแล้วก็ได้คนคนอื่นอื่นๆอีกมาอีกบานเลย เต็มไปหมดแล้วก็มีนายพลของอาร์เจนตินาด้วยผสมผสานกันไปนะครับ ก็ดียังดีกว่าไม่มีอะไรเลยแต่นายพลกับชุดนี่เหมือนนะแต่ผมว่าเขาคงแค่หน้าคล้ายแหละหน้าคล้ายเฉยๆนะไม่คงไม่เหมือนอะไรของคนที่มีข่าวลือว่ายิงตัวตายไปแล้วหรอกมั้งก็คงไม่ครับนะ ล่าสุดตอนนี้เบนิโตตายไปแล้วนะครับ กลายเป็นคนนี้ขึ้นมาแล้วก็ น่าจะไป ขยาย อำนาจออกไปทางยูโกมั้งนะครับ แล้วยูโกเนี่ยมีฝรั่งเศสป้องอยู่นะครับ เขาก็เลยล่อตูดกันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามแปด เลย ก็ อิตาลีอาจจะมีคนมาช่วย แต่ตอนนี้เนี่ยโดน โอ้โห โดนคว่ำบาตรเยอะจัดนะครับ พยายามเข้าสู้ๆแล้วกัน หลังจากกดโฟกัสที่ชื่อว่าแอนชลัตไปนะครับ เราก็ได้ ชิลีมาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถบแถบอเมริกาใต้เนี่ยเขาสนใจคนหน้าคล้ายยังไงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า ตั้งแต่อุรุกวัยกับชิลีแล้วนะครับ ไม่ต้องทำสงครามเลย ก็แค่กดไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะด้วย skill ปากแหละ เขาอาจจะแบบ skill ปาก มี skill ปากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบคุยกันได้ พอรู้เรื่องนะครับ ก็เลยไม่ต้องทำสงครามอะไรเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี โอเค ตอนนี้เราก็ได้เคมในการตีประเทศอ่าประเทศปารากวัยแล้วนะฮะ ก็ จัดไปเลยละกัน น่าจะตีเข้าแหละมั้ง แต่ไม่มี supply เลยนะ supply นี่คือโล่นโล่นสุดๆไปเลย ประเทศ แต่จริงๆต้องบอกเลยนะว่าประเทศอ่าอาร์เจนตินาเนี่ยเขาก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะครับเกณฑ์ประชากรได้เยอะนะครับ เพราะว่า ได้ผู้อพยพจาก ต่างๆนานานะครับ จากชาวเยอรมันจากอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเยอรมันมานี่ทำไม เราก็งงเหมือนกัน เขาก็น่าจะงงกันเต็มไปหมดแหละ อยู่ๆชาวเยอรมันมาอยู่นี่เต็มไปหมดเลย เรียบร้อยครับ เอามานี่ นี่ก็น่าจะเหลือแค่ โบลิเวียนะครับ เปรูหรือเปล่าเนี่ยเออเปรู จริงๆศึกใหญ่ของเราน่าจะเป็นบราซิลนะเนี่ย เพราะว่าเราไม่มี supply ด้วยนะครับ supply ตรงนี้ไม่มีเลย supply โล่นมาก มันไม่ใช่ว่าแค่โล่นมาก มันโล่นเลยนี่ แล้วต้อง supply ต่อกัน โอ้โห ตายห่า เยอะแยะไปหมดเลยว่ะ สถานการณ์โลกตอนนี้ก็โซเวียตโจเซฟรบกับเอ่อ เอส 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 อาร์ นะครับ แล้วก็จีนนี่ก็หลังจากญี่ปุ่นเป็นคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย ก็กำลังจะรวมจีนเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ไปเป็น base เขาแล้วด้วย ส่วนไทยก็คงเงียบเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เยอรมันก็น่าจะไคเซอร์ขึ้นนะครับ ส่วนอังกฤษก็น่าจะโอ้ตอนนี้นี่ บอกไม่ถูกเลยนะครับ เพราะว่า สายเยอะจัดเลย แต่ตอนนี้ยังเป็นเชมเบอร์เลนอยู่ หลังจากกดโฟกัสนี้ไปนะครับทำให้ ด้วย skill ปากของคนหน้าคล้ายครับทำให้เราได้ดินแดน นิดนึงส่วนหนึ่งครับก็ไม่ส่วนหนึ่งหรอกก็จังหวัดหนึ่งแหละแคว้นหนึ่งของโบลิเวียมานะครับ ทำให้โบลิเวียอยู่ๆเขาก็ยอมเราโดย ไร้สาเหตุทำให้อาร์เจนตินาตอนนี้นี่ ใหญ่มากละใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เขาใช้เวลาแค่ หนึ่งปีครับ จากมาจากไหนไม่รู้ใช้เวลาแค่หนึ่งปีครับตอนนี้ทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยยิ่งใหญ่มาก สุดยอดไปเลยคนคนนี้ เรียบร้อยสงครามกลางเมืองโซเวียตจบนะครับก็ชัยชนะเป็นของอ่า เอส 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 อาร์ นะครับนะผู้นำคืออัลซูเลอร์โคซี่อยู่อ่ะ ได้เรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้ประเทศที่อยู่ตรงนี้ชื่อประเทศอะไรผมลืมไปแล้วได้เราก็ได้มาอีกแล้วนะครับ ใหญ่มากครับไม่ได้รบเลย <laughs> อะไรมันจะโหดปานนี้วะเนี่ยโคตรโหดเลยเนี่ยไม่ได้รบเลยนะครับอยู่เฉยๆแต่ข้อเสียเขาก็ดีมีเหมือนกันนะคือใส่นายพลตรงนี้ไม่ได้นายพลไม่มี ไปทำให้เราไม่สามารถได้บัฟจากตรงนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่แย่ เป็นเรื่องที่แย่พอสมควรเลย ทำให้เราไม่ได้อะไรจากนี้เลยแต่ก็ถือว่าโอเคนะประสิทธิภาพอะไรต่างๆได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา จัดไป ล่าสุดตอนนี้เราสามารถฟอร์ม ก่อตั้งอาณาจักรไลท์แห่งอาร์เจนตินาได้แล้วทำไมต้องอาร์เจนตินาไลท์วะ ทำไมต้องเป็นคำว่าไลท์ ก็ในเมื่ออีเวนต์มันเขียนว่าคนหน้าเหมือนผมก็งงเหมือนกันอ่ะลองกดไปดู โอ้ my god ธงเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นเอ่อ ชื่อประเทศอะไรเนี่ยชื่อประเทศชื่อว่า จักรวรรดิไลท์อาร์เจนตินาอันยิ่งใหญ่ด้วยโอ้ my god สุดยอดไปเลยมีอะไรเพิ่มอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้ว ธงก็คุ้นนะธงคุ้นแปลกๆครับธงค่อนข้างคุ้นเลยแล้วก็ทำให้ไอ้แถบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นประชากรอาร์เจนตินาโดยปริยายจากตอนแรกมีสิบเอ็ดล้านตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบสองล้านคนละ โคตรโหด สถานการณ์โลกปัจจุบันตอนนี้ก็ อิตาลีก็กลายเป็นเอมานูเอลที่สามขึ้นครองราชย์แล้วก็ออสเตรียกำลังจะรวมชาตินะครับ ส่วนตรงอื่นก็ยังคงเงียบนะญี่ปุ่นก็ตอนนี้เงียบมากแล้วก็อเมริกาตอนนี้ก็เงียบสุดๆอังกฤษนี่ก็ น่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ล้านเปอร์เซ็นต์ละ ส่วนฝรั่งเศสไปเป็นฟรานซิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สเปนจบสงครามโดยการที่ อันนี้เป็นคอมมิวนิสต์ไปนะฮะก็ ไม่แปลกเท่าไหร่ ปกติ จากล่าสุดที่เรากดไปนะครับก็คือ War with Brazil นะครับก็สงครามที่บราซิลตอนนี้เนี่ยทำให้เราได้เคลมบราซิลมาเป็นที่เรียบร้อย ก็คิดว่าน่าจะตีเลย เป็นกองทัพอาร์เจนตินาไลท์ที่ไม่มีรถถังไม่มีเครื่องบินมีแต่ม้าเพราะว่าตอนนี้สร้างม้ามาพอสมควรครับเพราะว่าบราซิลเนี่ยมีแต่ป่าอเมซอนนะครับก็ป่าทั้งนั้นเลยมีแต่ป่าป่าเต็มไปหมดเลย เตรียมลุยเลยแล้วกัน ผมว่าม้าผมมันก็ไม่แย่นะเนี่ย ทำไปเล่นไป ม้าผมนี่มันสุดยอดเลย โอ้ my god มันบางทีมันก็ต้องใช้ม้านะเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มากเลยแล้วก็ตอนนี้ได้ทหารเพิ่มมาอีก สร้างมา ยี่สิบกองสี่กองแล้ว ก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก แนวรบ ก็ต้องมาดูครับว่าจะมีคนอื่นมาช่วยไหม คือคนอาร์เจนตินานี่คือแบบพร้อมใจกันรบมากครับตอนนี้เนี่ยเราเกณฑ์อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ manpower ผมนี่เกือบสองล้านละกำลังอีกประมาณ เจ็ดแสน ผม ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาร์เจนตินามันโหดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อืมแต่ตอนนี้ก็พยายามเจาะแนวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเจาะแนวจากตรงนี้ครับโดยการใช้ม้าเราคงเป็นเล่นเป็นสายปืนใหญ่ไปแล้วกัน ตอนนี้นี่ ยอดเลย มันก็ยังมีบางแนวที่ไม่เข้าเพราะว่าบราซิลมันเป็นไอ้นี่ใหญ่ นี่เราก็เสียของไปเยอะพอสมควรละ ได้อย่างได้ท่าเรือเพิ่มขึ้นด้วย ต้องมาเน้นเรื่องของไอ้นี่สักหน่อยละ โอเคเก่ง แล้วเก่งก็ต้องเก่งไปให้สุดเก่งทหารลงทหารแล้วผมไม่ได้เอาไอ้นี่ติดปืนแน่ๆเลย เออไม่ได้ติดนะ แต่ก็โอเคถือว่าดีขึ้นมาหน่อย แต่รู้สึกเหมือนจะต้องนั่งสร้างไปเรื่อยตีไปด้วยแล้วก็นั่งสร้าง supply ไปด้วยเนี่ย เพราะว่าเรายิ่งเข้าไปแนวลึกมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งไม่มี supply เพิ่มขึ้นเท่านั้น ล่าสุดตอนนี้ ปืนขาดแล้วก็ปืนใหญ่ขาดผมก็จะเน้นอ่า แอบมาตีข้างหลังเขาแล้วกันโดยการยกไปนะครับ ยกขึ้นข้างหลังจะได้ง่ายๆหน่อย เพราะว่า มันไม่มี supply ตียากถ้ายึดเมืองได้ก็น่าจะสบายขึ้นมาหน่อย จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย จะขึ้นยากอยู่นะ มาเสริมแล้วอ่ะ ขึ้นแหละ โอเคขึ้นได้อยู่ครับ นี้เราก็จะ ขยายไป ยาวๆ กองทัพเยอรมันมันกระโปง <laughs> คือเอ่อเราตีไม่เข้าเบาเกิน ตีเบาแปลกๆ โอเคเราจะขยายขยับเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยครับ ไอแนวนี้ก็ตีตลบลงมาเลยแล้วกัน แบบนี้แต่ตีเป็นแนวสั้นๆแบบนี้ โอเคมันจะได้ช่วยกันทั้งสองแนว นี่ก็ ล้อมค่ายได้ ไปทหารม้าขยับแนวขึ้นมาเลย กองทัพเรามีทหารภูเขาด้วยเนี่ย คือมันต้องรีบจบ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจบช้าเนี่ย มันจะมีคู่สงครามอื่นที่เราจะต้องไปสู้อีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ก็รีบจบ ซึ่งก็ครึ่งหลอด เราตายไปสองแสนกว่าเลยนะ จากสงครามครั้งนี้ อืม จะเสียใจดีไหมอ่ะ มันไม่ใช่ชาว มันไม่ใช่ชาว ไอ้นี่สักเท่าไหร่ แต่ก็ตั้งแต่เขาลี้ภัยมาอยู่นี่นี่ก็ถือว่าโหดมากเลยนะ เจาะแนวเพิ่มเข้าไป ไปเดินมา สวยงามมาก ใกล้แตกแล้วฮะ น่าจะหนีไปข้างบน โอเค ก็เดี๋ยวไปยกต่อแล้วกัน อ๋อมันเป็นสงครามที่เจ็บหนักมากจริงๆ เรา แต่ผมก็แอบเหลี่ยมยกขึ้นอยู่ตลอด เรียบร้อยครับ กว่าจะจบ ก็ได้มาทั้งทวีปเลย ได้กองเรือเพิ่มขึ้นมาด้วย อู้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอาร์เจนตินานี่ใหญ่มากครับ คุมอเมริกาใต้ไปแล้ว เหลือแค่อเมริกาตอนบนครับ สุดยอด แต่เราก็เสียของไปเยอะเหมือนกัน แต่เราได้ของกลับมาเยอะอยู่ครับ พอสมควร แต่นี้ก็ต้องมานั่งดูเรื่องของ supply เพราะว่า โอ้โห supply ไม่มีเลย แดงเถือกเลย ต่อไปเราก็มาจัดโคลัมเบียกันเลยแล้วกัน ดูครับ คงไม่ต้องยกอะไรใช่ไหมอ่ะ เพราะว่าน่าจะง่ายอยู่พอสมควร อู้โรงงานห้าสิบสองโรง แล้วก็ได้ supply จาก ได้ที่สร้างเรือจากตรงนี้มาอีก ของขาดหนักมาก แร่เลอแทบไปหมดแล้ว โรงงานหายหวบ ผมว่าเราต้องอาจจะต้องกด buff นิดนึงนะเนี่ย ทำให้ตีไม่ค่อยเข้า พื้นที่เล็ก อาจจะต้องยก คิดว่าได้ยกแน่ๆเลย เพราะมีท่าเรืออยู่ตอนบน เรือเรานี่ไปไอ้ นี่เราไปถึงหรือเปล่า คิดว่าน่าจะถึงอยู่นะ เอาอันนี้ไปรวมกับกองเรือบราซิลล่าสุด โอ้ ถึงหรือเปล่า นี่ยี่สิบสี่กองมานี่ หัวโปรม โลมแตก นี่มานี่ครับ ต้องเช็คหน่อยว่าจะถึงไหม โอ้ ถึงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมยกกันเลยดีกว่า จากโฟกัสอันนี้นะครับ ที่ชื่อว่า สงครามที่บาร์ไม่ใช่เอ่ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก ทำให้เราได้เวเนซุเอลามาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็โคลัมเบียก็น่าจะไปคุยกับรากมะม่วงในเร็ววัน เพราะว่ามันทำให้แนวเราใหญ่ขึ้นครับ ก็คือทั่วโลกเขาก็รบกันไป ไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่เวเนเอ้ยแต่โคลัมเบียนี่ทหารเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนด้านหลังเราก็ยกขึ้นมาละ สวัสดีจ้า ผมต้องตัดอันนี้ไว้หน่อย ตึกอันนี้ก็เป็นท่าเรือปะอันนี้ก็ท่าเรือ หืม ทำไมฝรั่งเศสชวนเราเข้าสงครามน่าจะฟรานซิสเหมือนกัน เรียบร้อยครับ ขึ้นทั้งหน้าขึ้นทั้งหลังแบบนี้ เดียวเอียงไปรอดวะนี่ แต่มัน พื้นที่มันในนี่ทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้เยอรมันประชาธิปไตยเขาก็ตั้งกลุ่มเอ่อกลุ่มเซ็นทรัลอะไรของเขาไปเรียบร้อยครับแล้วก็รบกับโซเวียตอีกจนได้ส่วนฝรั่งเศสที่ชวนเราเข้าสงครามก็ รบกับสหภาพโซเวียตเหมือนกันครับแล้วก็อยู่กับฝั่งฟินแลนด์พวกเอสโตเนียรัสเซียอะไรอย่างนี้แล้วก็รบกับสเปนด้วยนะเพราะว่าสเปนเนี่ยไปเป็นพันธมิตรกับ อ่าโซเวียตส่วนญี่ปุ่นก็เงียบกิ๊บเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้เราก็รบกับแค่ตรงนี้อยู่ ไม่ตายสิเป็นประเทศที่แข็งสุดๆไปเลยล่อเราตายไปสองแสนกว่าครับ นี่ตายหนักหน่วงมาก ก็ตอนนี้ผมมีเคมตีไอ้ นี่อยู่นะฮะ เอลกวาดอร์โอ้สิบสี่สิบห้ากอง ลุมตีกันเข้าไป ให้ตายสิ โอ้เรารบกับ อเมริกาจนได้นะฮะ ทีนี้เราไปอยู่กับใครได้บ้างเนี่ยไปอยู่กับฝรั่งเศสได้อยู่นะ รบกับอเมริกาตอนโอ้โหอเมริกาตอนนี้ฟูฟ่องมาก ฟูสุดๆจอยเขาไปก่อนแล้วกัน คือมันจะจบอยู่แล้วเนี่ยกับเอลกวาดอร์เอ้ยไม่ใช่กับโคลัมเบียเนี่ย เสียดายจริงครับ ตอนนี้เราก็สามารถฟอร์ม ก่อตั้งอาณาจักรไลท์แห่งอเมริกาใต้ได้แล้วนะครับกดไปเลย เรียบร้อยครับเราสามารถเป็นอ่า South America Light ได้แล้วนะฮะ อเมริกาใต้ไลท์อะไรสักอย่างนะฮะ ก็ โอเค ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ เผยตัวตนที่แท้จริงของฮิตเลอร์มาแล้วนะฮะก็จากตอนแรกก็เป็นคนหน้าคล้ายตอนนี้ก็เผยแพร่แล้ว ลองกดดู ปับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับโอ้โหมาซะแบบ เอ่อ ก็ ก็คือเป็นอาณาจักรไลท์ไปแล้วนะฮะ ชื่อประเทศว่าอะไรนี่ ชื่อประเทศว่าเอ่อ เวียเตอะไรสักอย่างเวียสเตอะไรสักอย่างไลท์อะไรสักอย่างนะครับ โอเคโดยรวมก็ อาณาจักรไลท์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากจะให้ผมเล่นต่อก็ ให้ผมลุยกับอเมริกาต่อไหมเพราะว่าตอนนี้ก็จริงๆมันเสร็จแล้วแหละ ส่วนตรงนี้ก็คงไม่ต้องไปรบละนะครับ นะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็อุ้ยสิบล้านเพิ่งเห็นเหมือนกัน สิบล้านเลยเหรออุ้ย ก็ถ้าผมเล่นต่อเนี่ยก็อาจจะเป็น อี พี สอง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องตีอเมริกาแล้วก็ อาจจะต้องไปเอาเยอรมันคืนอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ทุกคนครับชอบไหมนะฮะก็คลิปจะตัดไปตัดมาหน่อยก็ก็ขออภัยแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นการตัดครั้งแรกเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อยว่างก็จะเป็นเน้นลงคลิปแล้วกันครับโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับนะอยากให้ผมเล่นต่อกดไลค์ขอสักร้อยไลค์พอร้อยไลค์ปุ๊บเดี๋ยวมาทำ อี พี สองให้แล้วกันครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม